สวัสดีค่ะพี่น้องนี่คือตำส้มบักฮุงไม่ทาแน่ทากล่องแน่
โชค
อืม
โชค
น้ำโชคกินสมบักฮุง
เออ เออ
อืมให้ใหญ่ๆดิโอ้น่ะโอ้นี่ใหญ่ๆให้
อ่ะนี่เด้ อืมนี่ใหญ่ๆก็ให้กิน
<laughs> นี่กะตาก็น้ำโชคมากินสมบักฮุงเอาใส่จานไว้ไหมเออจานไว้เออแล้วก็หยิบมาอืมนี่
เอา เอา
โอ้ยดูในร้านแน่ใหญ่
บ่ดูดอก
อืม
ๆมันเผ็ด
อืมลูกข่อยกินสมบักฮุงเบิ่งเก็บตรงให้เบิ่งพี่น้อง กะตาก็นำโชค
อ้ำอ้ำลูกอ้ำเอออ้ำ
แล้วก็ให้เทอละสินให้เทอละสินกำลังหัดกิน <laughs> มื้อเช้านำโชคก็กินไอ้บัวหิมะ <laughs> ซื้อมาอันใดผลหมากหลากไม้ผลหมากหลากไม้กินนำเป็นเบิด <laughs>
เมื่อละลูกเมื่อละเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวให้ไหม
ยายๆป้อนนำบ่ทัน <laughs> ตั้งสิป้อนปากเจ้าของพ่อใหญ่นั่นก็อิ่มละ
บ่
นี่นี่
อิหยังให้เด้ออุ๊ย
น้ำ
ฮะ เบิ่งติล่ะพี่น้องนำโชคก็กะตา หมาป่าเห็ดที่น่ารักของสาวเจ้ย
กินสมบักฮุงเด้อจ้า หมากินสมบักฮุงเด้อจ้า
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
กินบักกอกบ่ลูกชาย
บ่ยาวหน่อยบ่กองให้ลูกข่อยได้
เบิ่งให้มันเลียเบิ่งมันสิเลียบ่
มัน อู้ย
อ่านี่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 เอาเลีย
มันก็ได้สิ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 เผ็ดบ่
นี่นี่ อ่าเลีย ว้ายแซ่บ โอ้ย
อู้ตอนบักพริกก็บ่เอาออกให้ลูกข่อย
โอ้ยแซ่บ โอ้ย โอ้ยแซ่บโอ้ย โอ้ยแซ่บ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  โอ้ย
บางคนก็สิว่าเดี๋ยวมันสิท้องเสียก็สิได้ระบายท้องแน่แหละ
โอ้ย
บ่เสียดอกของก็ยังคือเก่านั่นล่ะ
ตามตามจริงถ้าหมา
ว้ายเอาบักกอกออก
ตามจริงนะถ้าหมากินแนวหมู่นี้เขาเอิ้นว่าผิดธรรมชาติของหมา
ตกใจเบิด มาที่ที่
นั่นคิดอีหลีเลยนั่น แพทย์เด้อแพทย์ว่าได้นี่
ว่ามันผิดธรรมชาติมันมันมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนั่นแหละ
เออมันเปลี่ยนตามยุคตามสมัยหมากินไอ้ส้มตำก็หลายอยู่
แม่น
อันน้ำเย็นมาให้ลูกข่อยแน่บัดนี้
ไปอย่างเย็น
นี่เด้อยู่น้ำกะติกอ่ะเด้อลูกน้ำ
กินน้ำเย็นอีกน้ำธรรมดาบ่ค่อยกินเด้
กินมันก็แก้เผ็ด พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วให้ซิมน้อยๆพอหูรสชาติมันก็สิแบบว่าเบื่ออาหารแน่ก็เปลี่ยนอาหารแน่แหละ
เอาดาบใส่บ่ไหน
น้ำใส่เดี๋ยว เทถิ่มก่อนอู้ย
อาก็กินน้ำเอาเอานี่นี่นี่เอา
บ่อยากกินหอนน้ำซ้ำนะแก้เผ็ดบ่อยากกินแก้เผ็ดซ้ำเบิ่งมาอ้อซอถากินสมบักฮงพอแล้วลูกมันสิท้องไหล
พอแล้ว กินพอให้รู้รสชาติ
อืม กะตาเอ้ย